สวัสดีค่ะ Santa Channel นะคะ One Day with Santa นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะคะว่า 1 วันนะคะซานต้าทำอะไรกันบ้างนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยปกติก็ซานต้าเนี่ยก็จะอยู่บ้านแหละ แต่ว่าวันนี้มีกิจกรรมที่จะได้ไปทำค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวช่วงเช้าเนี่ยเราจะ มีพาซานต้าไปถ่ายงานนะคะ นี่ซานต้าได้เป็นนายแบบด้วยนะ จะเป็นการถ่ายงาน ของ Central Eastville นะคะ เขาจะมีกิจกรรมที่เป็น เหมือน Pet Camping นะคะ ก็ตรงธีมกับซานต้ามากเลยนะ เพราะว่าซานต้าเป็นหมาแคมป์อยู่แล้วนะคะ แล้วเขาก็ติดต่อมาเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีให้ซานต้าไปถ่ายภาพนิ่ง แล้วก็ถ่ายวิดีโอด้วยนะคะ ก็มาลุ้นกันนะว่าซานต้าจะทำได้ ทุกๆซีนที่เขาให้มาไหมนะคะ แล้วก็วันนี้ซานต้า แต่งตัวแบบจัดเต็มเลยนี่ หมาแคมป์หมาแคมป์ ก็นางก็ตื่นเต้นนะ นึกว่าจะได้ไปเที่ยว <laughs> จริงๆแล้วคือไปทำงาน <laughs> แล้วก็เดี๋ยวช่วงเย็นๆเนี่ยเราก็จะมีพาซานต้าไปงาน Pet Expo ด้วยนะคะ ต้องบอกว่าปกติซานต้าจะเป็นหมาที่เราไม่ค่อยได้พาออก พวกงาน Pet Expo อะไรอย่างงี้เท่าไหร่เนาะ เพราะว่าคนมันค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ค่อยได้พาออกนะคะ โอเค ก็ plan วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ โอ้โห นายแบบหล่อเลยวันนี้
ซานต้า
ตาไม่หันหน้ามาทางแม่เหรอลูก
ซานต้า โอ้โห ให้นั่งไหมล่ะ ให้นั่งลง หรือเลี้ยวนอน
นั่งดีๆ นั่งไม่พอ ก็คอย คอยแป๊บนึงนะ คอย แต่ถ้าอยากหูหาย ถอย ให้ฟังดี ให้ไฟไปดีข้างหนึ่ง พอแม่ตา ซานต้ามาลงมา เก่งมากมา หมุนไป ซานต้าหมุน เก่งมาก แล้วคอย ซานต้าสวัสดี ซานต้าสวัสดี
ครับ
ซานต้าสวัสดี สวัสดีครับ เก่งมาก ไม่เหมือนกันค่ะ คอย เดี๋ยวแม่มาได้ไหมเดี๋ยวแม่มาได้ไหมนอนลงแป๊บนึงแป๊บนึงรู้ว่าร้อนแป๊บนึงได้ไหมครับเดี๋ยวแม่พาเข้าเพจช็อป มา คอย คอยนะ หมอบลงหมอบลงคอยก่อน คอยหมอบลงหมอบลงปากมันถูกไม่ได้ค่ะมันร้อน
ร้อนร้อน ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
หมอบลงครับหมอบลง
เออเก่งคอย
นอนไปนอนไป คอย คอยก่อน คอย ซานต้าคอยครับคอย ซานต้าคอยเดี๋ยวแม่พาไป Pet Expo วันนี้เอาไหมเอาไหมไป Pet Expo ไหมวันนี้
เดี๋ยวให้กินขนมนะ
ซานต้าถ่ายรูปแป๊บนึงถ่ายรูป
ซานต้า
ซานต้า
เป็นไงจ๊ะคุณแม่คุณลูก
ไป ซานต้าทำได้ใช่ไหมครับ
เห็นไหมครับซานต้า
ซานต้าทำได้หมดเลย
ซานต้าเก่งมากเลย
มีแค่บางอันแค่นั้นเองที่ต้าทำไม่ได้
ซานต้าเก่งมากเลย
นอกนั้นตาต้าทำได้หมดเลยเก่งมาก ซานต้าเก่งมากเลย ตอนนี้นะคะก็ถ่ายเสร็จแล้วนะคะก็ของซานต้าเนี่ยเสร็จก่อนเวลานะเสร็จก่อนเวลาตั้งชั่วโมงหนึ่ง ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ก็ซานต้าทำได้ดีมากเลยนะคะก็ สามารถทำในแต่ละซีนที่เขาให้มาได้ค่อนข้างรวดเร็วมากเลยนะก็ดีแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้ 11 โมงแล้วอะอากาศมันเริ่มร้อนแล้วตอนแรกเขานัดประมาณ9ถึงเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ9โมงถึงเที่ยงเราก็ ไม่แน่ใจอากาศเหมือนกันว่าจะฝนตกหรือเปล่าหรือว่าจะแดดแรงแค่ไหนนะแต่ตอนนี้อากาศเริ่มอบแล้วก็ดีแล้วนะคะที่เสร็จก่อน ถือว่าซานต้าทำได้ดีมากเลย ไหนซานต้า ซานต้าทำได้ดีมากเลยใช่ไหมครับใช่ไหมครับตอนนี้ซานต้าไม่สนใจว่าซานต้ากำลังดู <laughs> เพื่อนๆตัวอื่นอยู่ ซานต้าจะเก่งมากเลยเก็บของก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านกันก่อน ก็เย็นแล้วนะคะ ช่วงบ่ายเราก็ให้ซานต้ากลับไปบ้านเนาะแล้วก็ไปพัก แล้วก็เราก็มีทำงานสตูดิโอกันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เย็นแล้วนะคะ ก็กำลังจะไปงาน Pet Expo กันนะคะ ปีนี้จัดที่ศูนย์สิริกิติ์ตั้งแต่วันที่ 15 นะคะ ถึงวันที่ 18 สิงหานะคะ เป็นงานใหญ่แล้วเนาะ คนไปกันเยอะ แล้วก็คนไปตุนของกันเยอะนะคะเราไม่ได้พาซานต้าไปมา 2 ปีแล้วล่ะ ปีนี้ก็เลยว่าจะพาไปซะหน่อยนะคะ พาซานต้าไปเจอเพื่อนๆด้วยนะคะ แต่ว่ารถน่าจะติดหน่อยนะ จริงๆมีบอกไว้ใน Facebook ด้วยนะคะ ว่าแบบใครอยากไปเจอซานต้าก็ไปกันได้เสาร์เย็นนี้นะ แต่ว่า <laughs> ไม่รู้ว่าแม่ซานต้ากับพ่อซานต้าจะถึงกี่โมงนะ ก็ เผื่อใครแบบเจอก็ทักกันได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูในงานกันด้วยนะคะ ว่ามีใครมาเจอซานต้ากันบ้างนะคะ ซานต้ามาถึงแล้วครับ ไป เดี๋ยวให้ซานต้าไปฉี่ๆก่อนนะ ลงค่ะ ไป เข้าไป ค่ะ นั่งลงครับ เก่งมาก ค่อยๆ เรามาถึงกันแล้ว Pet Expo นี่เข้ามาแล้ว มานี่มา สวัสดีครับ มาเร็วๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จ้าพี่ปืนสวัสดีค่ะ ชิก้ามาแล้วชิก้ามาแล้ว โอ้ยต่างคนต่างไอ้นี่ โอ้โหนอนให้เลยนอนให้เลยโอ้นอนให้เลยดูไอ้ต้าดิ ดูไอ้ต้าดิโอเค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  โอเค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  โอเคโอเคโอเค ชิก้า
โอ้ดู
นี่นะคะบูชิโก้เดลี่ขายแชมพู oil ใส่น้องหมา oil บำรุงขน แล้วก็พวกแบบ ขนมน้องหมานะคะ ใครสนใจ ลองสั่งซื้อมาใช้มาให้น้องหมาเรากินได้นะคะ
จังเลย
มารีนอย นี่ แล้วดูของเราแบวมาก ตอนนั่งลงค่ะ ชื่อซานต้าค่ะเรียกได้นะคะ
ซานต้าเล่นบอลเปล่า เออเก่ง โอ้ยิ้มหวานจ้ะ
พวก
ได้เสื้อใหม่แล้วยิ้มหวานเลยนะเรา
นี่ซานต้าลองไซส์นี้ไหม
ขึ้นมา
โอเค
ต้าลองไซส์นี้ไหม
ไซส์ไหนอ่ะ นี่เหรอ
นี่อันนี้มันจะใหญ่อันนี้
ไหนซานต้าไหนซานต้าคอยสิซานต้ามาขึ้นเก่งมาก
เนี่ย ของซานต้าจะเป็นไซส์นี้
ซานต้าต้องเป็นไซส์นี้เหรอลูก ชอบไหมชอบไหมซานต้าชอบไหมครับ
ต้าชอบไหม ซานต้าต้องใช้แล้วล่ะ
ซานต้าไหนซานต้าขึ้นมาซานต้าขึ้นไป
นี่
โอเค เก่งมาก
มันจะเพิ่มพื้นที่ตรงเนี้ยให้น้องแบบ
อ๋อให้สมมุติว่านอนหมอบหรืออะไร
มา จอดแล้วอะไรเงี้ยแบบไปแคมปิ้งก็คือเป็นที่นอนยาวๆไปเลย
ที่นอนเพิ่ม
ไม่ได้หรอก ยาก ลิ้นไก่เราไม่ใช่
ชอบไหมซานต้าชอบไหม
ไก่ยุโรป ตอนนี้คือตัวแบรนด์เราเนี่ยเปิดตัวบูม Pet Family แบบครบสูตรตัวนี้จะเป็นบูม Pet Wagon นะครับที่ทุกคนคุ้นเคยจะเห็นเยอะมากนะไปไหนมาไหนใครก็ใช้รถลักษณะนี้เนาะ
ใหญ่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
กลายเป็นคุณพ่อไซส์คุณพ่อแล้วก็ไซส์นี้มาใหม่เมื่อวานนี้นะครับสินค้าเพิ่งมาเลยซานต้านั่งอยู่
โอเค มาใหม่ซิงซิง ตานั่งอยู่
เหมือนกันคล้ายกันทุกอย่างต่างกันที่ขนาดนะครับตัวนี้จะเป็นคุณแม่แล้วก็แน่นอนนะครับมีคุณพ่อมีคุณแม่ก็ต้องมี
คุณลูกเหรอคะคุณลูก
คุณลูกเห็นไหมอันเล็กนิดเดียวจะสังเกตเสื้อผมนะตรงนี้จะเป็น Pet Snowy ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ใหม่นี่เป็นห้องน้ำแมวพรีเมียมที่สุดในโลกนะแบรนด์จากอเมริการาคาสูงที่สุดเลยนะตอนนี้ก็ราคาค่อนข้างสูงแต่ว่าเราโดดเด่นในเรื่องของการเก็บกลิ่น ที่ไม่เหมือนใครแน่นอนนะ search ดูได้เลย Pet Snowy
เพชรสโนวี่นะคะฝากไว้ด้วยนะคะ
จ้า พอดีเจอกิฟโดยบังเอิญนะก็เลยไม่ได้แต่งกายแบบตามนี้แต่ว่าจริงไปเฝ้าบูธอยู่บูธนู้นอยู่
งงอ่ะ คนอาจจะงงนิดนึงเอ้ยทำไมโลโก้นั้นแล้วทำไมเสื้อเป็นโลโก้นี้ไม่ใช่อันนี้ของหมา
ใช่ อันนี้
อันนั้นของห้องน้ำแมว
อันนี้ของน้องแมวใช่
ค่ะ ก็กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะคะ ด้วยความเหน็ดเหนื่อย เพราะว่ารถค่อนข้างจะติดนิดนึงนะคะ ก็วันนี้นะคะสำหรับ One Day with Santa นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เมื่อเช้าก็ไปทำงานเนาะ แล้วก็ตอนเย็นก็ไปเที่ยว Pet Expo เจอเพื่อนๆมานะคะ ก็ ซานต้าก็ happy เพราะว่าซานต้าเป็นหมาที่แบบว่าชอบเจอคนชอบเจอเพื่อนๆอะไรอย่างงี้นะคะ happy ได้กินขนมได้กินแบบ ไอติมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้เจอเพื่อนๆเยอะนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ One Day with Santa นะคะ ก็ถ้า เพื่อนๆคนไหนชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Santa Channel กันไว้ด้วยนะคะ แล้วเผื่อซานต้าได้ไปเที่ยวงานไหนอีกซานต้าก็จะมาทำ vlog ให้ดูนะครับ ซานต้าบ๊ายบายกล้องหน่อย ซานต้าบ๊ายบายกล้องหน่อย ซานต้าบ๊ายบายครับ ยิ้มหน่อย ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานให้กล้องหน่อย เออ ยิ้มเลย โอเค สวัสดีครับทุกคน